ผู้ว่ากทมระบุถึงการเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมในเดือนสิงหาคมนี้ว่า กรุงเทพมหานครได้วิเคราะห์การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมมาโดยตลอด ทั้งระบบอุโมงค์ ประตูระบายน้ำ รวมถึงการขุดลอกคูคลองและลอกท่อระบายน้ำ ซึ่งดำเนินการไปแล้วมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์จุดเสี่ยงน้ำท่วมที่มีมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด โดยการถอดบทเรียนจากปัญหาน้ำท่วมในปีที่ผ่านมายอมรับว่าที่ตนวิตกกังวลคือการเกิดฝนตกหนักเฉพาะจุด หรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์เรนบอม ที่อาจส่งผลกระทบในพื้นที่จุดอ่อนของกรุงเทพมหานคร
จริงแล้วเราก็มีวิเคราะห์มาตลอดนะผมว่าเราอาจจะเริ่ม ก็มีทั้งเส้นเลือดใหญ่กับเส้นเลือดฝอยนะเส้นใหญ่คือตัวอุโมงค์ซึ่งเรามีการทำความสะอาดอุโมงค์ทั้งหมดแล้วอุโมงค์หลักของเรานะแล้วก็ส่วนพวกเส้นเลือดฝอยคือการขุดลอกคูคลองต่างๆลอกท่อผมว่าเราทำไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราคิดว่าเป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็มีการวิเคราะห์จุดเสี่ยงจุดเสี่ยงน้ำท่วมมีทั้งหมดประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดทั่วกรุงเทพมหานครก็บทเรียนจาก ปีที่ผ่านมาแล้วจุดหลักๆเนี่ยผมคิดว่าเราเข้าไปแก้ไขได้ผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่บางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาระบายนิดนึงแต่ก็เชื่อว่าสถานการณ์ทั้งหมดน่าจะดีขึ้น มันถ้าเกิดเราดูที่ผ่านมาอย่างเมื่อคืนเนี่ยฝนตกที่บางนาเจ็ดสิบมิล แต่ก็สถานการณ์ก็มีแยกมีแยกเดียวที่ท่วมตรงศรีนครินทร์ กับตัดกับไอ้บางนาตราดแล้วก็ลงได้เร็ว อาทิตย์ก่อนเมื่อวันก่อนท่วมที่ไอ้ตรงถนน ตรงเดอะมอลล์ท่าพระก็ครึ่งชั่วโมงลงเพราะสถานการณ์ทั้งหมดดีขึ้นเพราะมีการลงพื้นที่ตลอดก็มีการมอนิเตอร์ตลอดครับแล้วก็มีศูนย์บัญชาการที่คอยสั่งการนี่ปัญหาที่เรากังวล หลักๆคือว่าฝนจะตกหนักเป็นจุดๆก็เรียกว่าเหมือนกับเป็น rain bomb นะเหมือนที่ในหลายประเทศนั้นเราก็มีหน่วยงานที่สองส่วนคือต้องพยากรณ์ให้แม่นยำขึ้นว่าฝนจะเข้าที่ไหนแล้วก็มีการเตรียมทรัพยากรเช่นรถ mobile pump เตรียมความพร้อมล่วงหน้าในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงนี่จะช่วยให้เรารับมือได้เร็วขึ้น
ระบบ เอ ไอ ที่นำมาใช้เราได้มีการ
เพราะจริงแล้วความว่า เอ ไอ มันเป็นเรื่องการประมวลข้อมูลมากกว่าก็คือการประมวลข้อมูลให้ละเอียดมากขึ้นแต่ว่าจริงแล้วถ้าเกิดถามว่า เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องการคำนวณอาจจะไม่มีอาจจะเป็นเรื่องของการ forecast การไอพยากรณ์เรื่องฝนมากกว่า ส่วนไอ้พวกไอ้เรื่องระดับน้ำอะไรทีแล้วคงไม่ได้ใช้เทคโนโลยีหรือว่าใช้ machine learning มากขนาดนั้น
เป็นห่วงจุดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้เจ้าห่วงก็คือเปรมความเป็นประชากรว่ามันมีจุดที่ น้ำคือเราความเป็นประชากรเราทำคลองย่อยได้ดีแล้วแล้วน้ำจากคลองย่อยจะไหลลงมาเติมที่คลองเปรมเร็วแต่คลองเปรมเองยังติดปัญหาเรื่องบ้านลุกล้ำเรื่องการขุดลอกคูคลองไม่ได้นั้นจุดที่เราจะมีห่วงก็คือแถวดอนเมืองแถวซอยช่างอากาศอุทิศซึ่งอันเนี้ยก็ได้ให้เร่งรัดในการพยายามดันน้ำออกไปน้ำเจ้าพระยาให้เร็วขึ้นนะจุดที่เราเป็นห่วงก็จะมีจุดนี้นะเรื่องคลองเปรมประชากรราชวิคลองประเวศบุรีรมย์แถวลาดกระบัง สองจุดที่เป็นจุดอ่อนอยู่
ค่ะจะมีการเพิ่มเครื่องสูบน้ำไหมคะ
มีก็คือเพิ่มโฟลว์ให้ไหลออกไปทางคลองบางซื่ออะไรเพิ่มมากขึ้นก็มีการติดตั้งปั๊มเพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็มีการพยายามไปขุดลอกจุดที่เป็นคอขวดต่างๆ
อ่ะ